ต๊อด ปิติเผยตัวอย่างเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นยอดเศรษฐีคอหวยแห่ซูมเลขด้านหลัง ต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดีสามีของนางเอกสาวนุ่นวรนุชได้เผยโฉมเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นยอดเศรษฐีเนื้อเงินที่ตนเองได้ร่วมสร้างซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของชีวิตเขาหลังจากมีโอกาสได้เข้ากราบพระราชวชิรธรรมโสนหลวงปู่ศิลาสิริจันโทณวัดพระธาตุหมื่นหินวชิโรสภณญาณจังหวัดกาฬสินธุ์ในพิธีพลีมหามวลสารหล่อเหรียญรุ่นยอดเศรษฐี บล็อกพิมพ์ละเอียดสวยงามสุดๆต๊อด ปิติได้โพสต์ภาพเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นยอดเศรษฐีเนื้อเงินพร้อมแคปชั่นสั้นๆว่าตัวอย่างหล่อเงินยอดเศรษฐีภาพที่เผยแพร่ออกไปได้รับการตอบรับอย่างดีจากแฟนๆที่ต่างเข้ามากดไลค์กันสนั่นและยังคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันด้วยว่าบล็อกพิมพ์ละเอียดสร้างออกมาได้สวยงามสุดๆทั้งยังขอร่วมอนุโมทนาบุญกับคณะผู้สร้างอีกด้วย คอหวยแห่ซูมเลขด้านหลัง นอกจากความสวยงามของเหรียญแล้วสิ่งที่ดึงดูดสายตาของคอหวยก็คือเลขด้านหลังเหรียญโดยมุมมองของชาวเน็ตบางส่วนเชื่อว่าเลขที่ปรากฏบนเหรียญอาจจะเป็นเลขเด็ดและต่างพากันซูมภาพเพื่อหาเลขเด็ดกันอย่างคึกคัก สรุป การเผยโฉมเหรียญหลวงปู่ศิลารุ่นยอดเศรษฐีเนื้อเงินของต๊อด ปิตินอกจากจะสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆแล้วยังเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความศรัทธาและความเชื่อของคนในสังคมโดยเฉพาะคอหวยที่ต่างพากันหวังจะได้เลขเด็ดจากเหรียญหลวงปู่ศิลาอย่างไรก็ตามการเสี่ยงโชคเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลควรเล่นอย่างมีสติและไม่ควรนำเงินไปใช้ในทางที่ผิด